สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 18 มกราคม 2566 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเราตอนนี้เดินทางมาแล้ว 50 แท่งโดยประมาณนะครับก็อยู่ที่สักประมาณ 20,000 กว่าจุดนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วขอยังอยู่ในโหมดของการพักตัวนะครับผลปรากฏว่าก็ปิดแท่งที่ต่ำกว่าไปและเป็นแท่งแดงนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับยังบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้ยังอยู่เข้าสู่ของโหมดของการเบรกย่ออยู่นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับก็ยังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทรงๆอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของ demand effective ใน time frame นี้นะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับอาจจะมีแนวโน้มว่าจะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดที่เป็นเรื่องปกติแต่ก็ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับอย่างน้อยก็มีโอกาสจะขึ้นไปทดสอบแนวเดิมด้วย real time ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นเราวิเคราะห์กันมานานแล้วนะครับว่าลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับเข้าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะเดือนที่3แล้วนะที่เราวิเคราะห์กันมาว่าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นผลปรากฏว่านะฮะก็ยังคงเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์กันไว้นะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้แล้วบอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับเป็นการเบรกย่อให้เขารอพักตัวนี้ให้จบรอบก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับผลปรากฏว่าเป็นการพักตัวเพื่อจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นแต่เรายังสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะต้องใช้เวลาใน ระดับหนึ่งเลยทีเดียวอาจจะขึ้นมาทดสอบแนวเดิมเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็น pattern นั้นนะครับยังคงเป็น pattern ที่อยู่ปลายเทรน นะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับก็บอกว่ายังขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนเพราะว่านะครับเขายังคงกลับตัวในโซนที่เรียกว่าสูญญากาศนะครับดังนั้นนะครับอาจมีการเบรกนะฮะเบรกย่อลงมาอีกสักชุดหนึ่งก่อนหากมีการเบรกแรงนะครับอาจจะเป็นรอบสัญญาณสั้นๆเล็กๆอยู่บริเวณนี้ก่อนแนวทดสอบแรกนะครับก็จะคงเป็นแนวเส้นจิตวิทยาเส้นสีน้ำเงินของเราก่อนนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์อันนี้ชัดเจนว่ากำลังเกิดการพักตัวของฝั่งขาขึ้นชุดนี้แล้วนะครับกำลังรอสร้าง demand zone นะครับส่วนทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีเพราะว่าตลาดนั้นก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายเหมารวมไปเลยนะครับว่ายังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะครับอาจจะสร้าง demand zone แคบๆไว้สัก1ชุดก่อนแล้วกราฟถึงจะเดินทางคำว่าเดินทางไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นนะครับหรือหมายความว่าจะลงมันจะหมายความว่าหากเขาจะขึ้นเขาจะทำลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่ถูกต้องนะครับหากเขาจะย่อตัวลงมาเขาจะทำรูปแบบการเคลื่อนที่ที่เป็นขาลงที่ถูกต้องเช่นกันดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับจะอยู่ปลายเทรนจะรอสิ่งที่เรียกว่าเป็น real time หรือว่าเป็นปัจจัยกระทบค่าเงิน ส่งเสริมทำให้กราฟเดินทางเท่านั้นนะครับใครเรียนไปแล้วบทแรกเลยนะครับ ทีนี้นะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame นี้นะครับว่าการพักตัวนี้นะครับเป็นการพักตัวกรอบกว้างนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับก็ยังคงอยู่ในสักประมาณ 5,000 จุดนะฮะส่วนใคร Money Management นะครับ Money Management ใน time frame นี้ก็ถอยๆไปสักประมาณ 10,000 จุดนะครับนะฮะใครเรียนไปแล้วเนาะเรื่องการ Money Management ที่เป็น Real Time นะครับอันนี้อยู่สักประมาณบทที่3นะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับยังคงเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่เกิดจากสัญญาณสวนนะครับเมื่อวานนะฮะเราก็วิเคราะห์ไว้อยู่แล้วนะครับว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนอาจมีการเบรกแรงนะครับอาจจะลงมาอยู่ระหว่างเส้นแนว7วิยานะครับต่างๆที่เกิดขึ้นก็คือเส้นแนวสีน้ำเงินกับเส้นสีเหลืองนะครับที่เราวิเคราะห์กันไว้ว่า demand zone มีโอกาสแต่หากค่าอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเหลืองก็จะกลายเป็น SL zone แบบนี้ นะครับผลปรากฏว่าก็ยังคงไม่ขับเคลื่อนไปไหนด้วย Action Market นะครับที่เราวิเคราะห์กันมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์ว่าในต้นสัปดาห์นี้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของทองคำมีโอกาสที่จะย่อตัวลงแต่การย่อตัวนี้เป็นการพักตัวของรอบสัญญาณฝั่งขึ้นเท่านั้นนะครับดังนั้นลักษณะโดยรวมนะครับก็คือยังคงเป็นอยู่ในชุดที่เป็นเบรกย่อนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับยังบอกว่าอยู่ใน โหมดของการพักตัวหรือว่าเป็น sideway ออกข้างอยู่เพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับเขายังคงอยู่ในโซนสุญญากาศนั่นก็หมายความว่านะครับเขายังคงไม่มีแรงที่จะขับเคลื่อนนะครับแบบนี้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้เท่านั้นนะครับไม่ได้สร้างรูปแบบหลุมที่ลึกสักเท่าไหร่ก็คือเป็นการพักตัวที่เป็นเบรกย่อแรงๆเท่านั้นในการเคลื่อนที่ระยะกลาง นะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงเลยทีเดียวทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลเพราะว่าแรงซื้อแรงขายนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวกับอ่อนแรงนะครับใครเรียนไปแล้วเรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาดก็จะทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้เดินทางไปไหนได้ไม่ไกลนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการพักตัวนะครับเป็นรอบสัญญาณที่เป็นการ sideway ออกข้างส่วนในวันนี้นะครับปัจจัยกระทบค่าเงินที่เกิดขึ้นส่งเสริมนะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสเนาะที่จะอ่อนค่าลงได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างจะลงแรงเลยทีเดียวทำให้สมการปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็นส่วนของทองคำนั้นมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นแต่แนวทดสอบเดิมนะครับแนว resistance เดิมนะครับก็อยู่ที่สักประมาณ 1,000 จุดมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปทดสอบจากราคาปัจจุบันนะครับขึ้นไปทดสอบ high เดิมอยู่ที่ 2,000 จุดนะครับนะฮะให้เป็นโหมดที่เป็น TP zone นะครับหากราคาปัจจุบันทะลุขึ้นไปนะครับส่วนหากราคาปัจจุบันนะครับย่อตัวลงมาได้อีกสักประมาณ 2,000 จุดแล้วกันนะครับก็จะกลายเป็น SL zone ก็จะทำให้นะครับเราสามารถวางแผนในการเทรดหรือว่ากรอบการลงทุนได้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยแบบนี้นะครับใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟการวางแผนคาดการ demand และก็ supply zone แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยกลไกที่เป็น real time ที่เป็นปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับส่วน ลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับมันจะเป็นการเคลื่อนที่ที่เป็นปลายเทรนด์ถึงบอกแล้วนะครับว่าแบบนี้นะครับกราฟจะเดินทางก็ต่อเมื่อปัจจัยที่เป็น real time เท่านั้นปัจจัยทางเทคนิคนะครับยังเกิดการพักตัวในกรอบใหญ่ดังนั้นนะครับการลงทุนนะฮะหรือว่าใครที่จะเทรดใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับกรอบ money management มีนิดนึงนะครับเอาสักประมาณ 5,000 จุดโดยประมาณนะฮะใครเรียนไปแล้วว่ากรอบ money management ที่เป็น real time ใช้คำนวณแบบไหนนะฮะก็คือใช้คำนวณสิ่งที่เป็น real time นะครับกรอบการเคลื่อนที่แล้วก็ทุนของเราเอา มาคำนวณแล้วถึงจะออกหลอตได้นะครับไม่ใช่ว่าจะออกหลอตตามที่ตัวเองเข้าใจ Money Management ที่ตัวเองกะกะเอาไม่เอานะครับเรียนไปแล้วจะต้องเข้าใจกลไกของตลาดด้วยนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนปัจจัยที่แข็งแรงเนาะก็คือเป็นตัวเลขนะฮะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะขาวแดงนะฮะวันนี้นะฮะก็ส่งผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าเยอะทีเดียวนะครับจากการคาดการณ์ของตลาดโดยรวมแบบนี้นะครับดังนั้นนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็น่าจะเคลื่อนที่สักประมาณ 4-5 แท่งถึงจะวิ่งนะครับถึงจะเดินทางว่าเช้าๆกราฟก็ไม่ค่อยสักเท่าไหร่จะมีปัจจัยเล็กๆน้อยๆที่ไม่ใช่ปัจจัยหลักของตลาดนั่นเองนะครับแบบนี้นะฮะสุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันวันเสาร์นี้นะฮะท่านที่สนใจก็ทักทายกันมาได้เลยนะครับนะฮะสุดท้ายอีกนิดนึงอย่าลืมนะฮะฝากกดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ